ผมพอเลย
โอเคตอนนี้ไล่ยังอ่ะ
เออเปิดยูทูบครับ
แล้วแต่เลยครับท่าน
นี่
เช็คก่อนนะ
ตอนนี้ redstone อยู่ไหนครับผมขอ redstone หน่อย
ในกล่อง
ไม่ให้ครับ
กล่องไหนอะ
เอาอะไรมาแลกครับ
กล่องมีเป็น 10อะ กล่องมีเป็น10อะ
โอ้ตอนนี้ไล่ละ
หาเอาครับ
พูดดิแชมป์
ไข่ไก่มาแลกนะครับ
หาเอา
ขอไข่ไก่มาแลกนะ
<chuckles> ไข่ไก่พิเศษ16ฟองนะครับ <chuckles>
<laughs>
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาต่อกับ RL
ไม่สวัสดีครับ
จ้าอี
2 RL ครั้งที่2นะครับ
ใช่
นึก
วันที่ 8 ล้านเหรอครับท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้พวกผมก็มารวมตัวกันละ
ใช่ครับ
เพราะว่าพวกผมบินเอาครับท่านผู้ชมผมไม่อยากจะพูด
ใช่คือมันจำเป็นเนาะมันจำเป็น
วิ่งเอานะครับ
ใช่ครับมันเจอตอข้างทางครับ
จำเป็นน่ะดิ
มันเจอตอไม้ข้างทางครับ
ผมได้น้ำยามาครับ
คือพวกเราอยู่กันเป็นกลุ่มไง
ผมไม่บินผมไม่ได้บินเหมือนไอ้ไก่น้ำยา
อยู่กันเป็นฝูงเราจะโหด
ฮะ
โอ๊ยกูแหลกกูกินแตงโมไม่
เดียว
โหดไรรวมตัวโดนไก่มึงฆ่ากันนัวโดนไก่มึงฆ่า
อิ่ม
ตอนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงละสัตว์เลี้ยงคือ
แตกยกตี้อะดิเหี้ยรวมตัว
มีแบบ ไม่ได้ตั้งใจเนาะมันเกิดมาจากไข่ไก่
อ๋อนี่ไงชั้น 3
เอออันนี้กูก็ไม่รู้นะเพื่อน ตอนแรกกูกะเลี้ยงไก่เอาเลเวล
ใช่ตอนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงละ
มีสี่ตัว
ใครไม่มีเป็นเกย์
ใช่
เฮ้ย
กูมี 3ตัวมั้ง
ล็อกเลยกูล็อกเลยกูล็อกเลยใครมีสามตัวเป็นเกย์
ใช่ไหม ไก่เฮียละ
เฮ้ยมีไข่ดาวด้วยอิตาดากิมัส
เนี่ยลูกคนนี้แล้ว
เออ
เกาะกู อยู่ชั้นบนนะเอาเกาะกูใส่ไม่ได้
follow me follow me follow me
เดี๋ยวไอ้เน็กมันขโมย feed table กูเก็บ feed table
ไม่กูมีแล้วอ๋อไอ้รอบนี้ไม่มี
follow me follow me ตามมาตามมาตามมาเข้ามาเข้ามา
ไอ้มึงขุดประตูทั่วเลย
เข้ามาเข้ามา
Follow me นะไอ้ CHAMP อ่ะ
<chuckles> อ่ามาใส่เกาะหนังอะไรอย่างเนี่ย
ตามมา โอเคเรียบร้อย
กระจอกกระจอก
ก็ใส่ได้ แค่เกาะหนังตอนเนี้ยกูจน
stay here นั่งลง ไปวันนี้เราจะไปฆ่าโทรเอ้ยฆ่ายักษ์ตาเดียวกันไปฆ่ายักษ์ตาเดียวไหม
ฮะ
หินอยู่แถว
เอ๊ะเราไม่ได้พูดกันอย่างงี้นะเมื่อกี้
ไม่มึงตั้งค่าสัตว์เลี้ยงมึงก่อน CHAMP ให้มันไม่ตีเพื่อนอ่ะ
ๆมันตั้งยังไงอ่ะ
ไม่เรากดปาร์ตี้กันไว้ดิ
แบบนะ ปาร์ตี้อ่ะนี่ไง
กดปาร์ตี้กันไว้ดิ
ตอนนี้กูกับไอแน็กเป็นเพื่อนกันแล้วในปาร์ตี้อ่ะ
เออกูกับไอ้ CHAMP เนี่ยปาร์ตี้เนี่ยพวกมึงกดปาร์ตี้ดิ มันไม่น่าตีมั้งใช่ไหม
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
ไอแน็กตอนนี้อยู่ไหนไอแน็กกูขอตีหน่อย
แล้วกูต้องจอยปาร์ตี้ไง
กูอยู่ข้างบนอยู่ชั้
มีแต่เธอไม่เลี้ยวใคร
น3 หาขโมยชุดเกราะอยู่
ได้
กูกดคำว่าปาร์ตี้
เดี๋ยวไปหา
เธอฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอ
แล้วอ่ะแล้วกูต้องกดจอยพวกมึงไงอ่ะ
กดจอยอ่ะกด
จอยไง
จอยปาร์ตี้อ่ะใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ปาร์ตี้แล้วมันจะมี new party เห็นเปล่าที่ไอ้ CHAMP ไม่ได้ตั้งชื่อ
เนี่ย
มันมีคำว่า new party ให้ครับ
โอ
new party นี่
ก็
้
ปะ
มาตีก็ได้นี่ไง
อ้าวตีกันได้เหรอ
เออ
เย็ดแม่ ขี้โม้ชิบหาย เฮ้ยห้องใต้หลังแชมป์
ไม่มึงก็กดเชิญกูดิ
เชิญแล้วเหรอ ไหนวะ ไม่ใช่
ปาร์ตี้เดี๋ยวกูเลฟอ่ะ
อันนี้ quest
เชิญมาดิ
ปาร์ตี้
ก็กดเชิญได้
นี่ไง job อ่ะ กดเชิญไปละ
ถ้ากู defense 4กูจะใส่เกราะโซ่ได้
เจอไหม job ได้ไหม
แบบ
โอ้ฉันมีแต่เธอ
จอย นี่ไงได้ละ
มีคนเดียว
โอเค ตอนนี้มีจุดประมาณ3 คนแล้วในปาร์ตี้
ไม่เลี้ยวใคร
มาแฮกจอยมา
ปาร์ตี้3ตัวบาท
ตั้นจอยมา
มาแล้วครับ
ที่ฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอ
ไหน
มันจะขึ้นนะแจ้งเตือนอะ
ตั้งกูขอฆ่าไก่เอาเวลได้ไหมกูจะเวล4 แล้วน้อง
ปาร์ตี้อะ
เข้าละเข้าละ
เออมันจะเห็น
อะไรอ่ะ
กูกำลังข้ามไข่ไก่เลยตอนเนี้ย
เฮ้ย มันจะเห็นชื่อเพื่อนแบบชัดๆใช่ไหมหรือไงวะ
ไม่กู เวล4แล้วใช่ไหม
จอยยังไงล่ะ
ให้เชิญให้เชิญ
ให้เชิญนะกูเชิญแล้วอ่ะ ขึ้นไหมล่ะ
มันต้องกดเข้าไปดูในปาร์ตี้เว้ยมันถึงจะเห็นคำเชิญ
ใช่
รอพ้นคืนนี้ก่อนได้ไหมรอได้ไหม
อาจจะมีหน่วงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมมันฟาร์มไก่กันเนาะเนี่ยเต็มไปหมดเลยว่ะ
ไม่เกี่ยวกับไก่เลย
ไม่เกี่ยวกับไก่นะ
เกียวเกียวเกียว
ก็ดูดิกูหันมาทีแม่งหน่วงเลยอะคอมขนาดคอมกูแรงเนี่ย
เกียวเกียวเกียวกูแหลกมากกูแหลกมาก
ไม่เกี่ยวกูอยู่ตอน
หน่วงจัดอะ
มันกระจอกไง
แรกไม่เป็นไรเลย
เออ
เฉย
กู
มันไอ้
ไอ้จอก
แหลกมาก
กระจอก
กูแหลกมากเกียวเกียวอุ้ย
เออไม่เป็นไรเลยนะ
<laughs> มึง มึงน่ะมันไอ้กระจอก
เอนชานแฮร์รี่
ใช่ก็ใช่
เฮ้ยเอนชานแฮร์รี่เรามีทั่งไหม
ไม่มีมึงไปหาเหล็กเอาเองว่ะไปลงถ้ำเอาเอง
ไม่มีไม่มี
เชี่ย ใครได้มาเนี่ยเอนชานแฮร์รี่โคตร
เฮ้ย กูได้ไก่มาอีกตัวโอ้โหห้าตัวแล้ว
อืมอืมอืม
ตอนนี้จะไปเอาเวลไป enchant ก่อนเนาะ ตอนนี้อัพ skill ก่อนปาจะไปตียักษ์ตาเดียวไหม กูอยากไปตียักษ์ตาเดียวแล้วว่ะ
โอ้โหห้าตัว
ไม่ตีไม่ตี
ไอ้เจ้าไปไหม
ไก่แจ้สองตัวละ
สวย เอ้ย
ไม่หมู
ซื้อดาวกดซื้อดาวไปก่อน
ฮ่าฮ่า
ใครแม่งมาขโมย
อ๋อคือมึงเอามาเลี้ยง
แชมป์ทำข้อให้มันหน่อยดิ
รั้วกูเนี่ย
เอามาเลี้ยงไอ้ไก่พันเนี้ยนะที่มึงบอกใช่ไหม
ก็มันเกิดมาไม่ได้ท่านทันตั้งตัว
เออก็มึงอย่าเลี้ยงนะ
ใช่ไหม
ดูดิโอ้โหไก่แจ้กู
ไม่เลี้ยงไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน
เออที่ฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอ
อะไรอ่ะเฮ้ยขุดเร็วเฮ้ยบัฟดีจัด
ไหนๆขอไข่เพิ่มหน่อย
ว่าจะไปรัง
อ่าไม่รอบกูก่อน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 
ยักษ์ตาเดียวไหม จะไปไหมจะไปไหม
เอาได้ได้เดี๋ยวกูช่วยปลาไข่ธรรมดาให้
ไม่มีสักอันเลยว่ะใครไปประหลาด
เฮ้ยฮัลโหลใครจะไปไหม
เฮ้ยมึงไปก่อนเลย
เฮ้ยหาเก็บของก่อน
แป๊บแป๊บแป๊บเขาฟาร์มไก่กันอยู่
เดี๋ยวกูไป
ไปดูลาดเราก่อนนะ
เนี่ยไม่เห็นเหรอ
ไปดูลาดเราก่อนเด้อ
โคตรลื่นอ่ะ
ไปเดี๋ยว
ไป
โคตรลื่นอ่ะ
ก็ตาย
ไปเซเวไป
เออ
ไม่
เซเว
มันไม่มีหน่วงแล้วนะเนาะ
หน่วงเออ
ฮะ
ใครหน่วงก็เกย์อ่ะแค่นั้นอ่ะ
ยังก่อน ยังก่อน
เออใครหนกก็เกเลยเนี่ยว่าลื่นนะตอนเนี้ย
ไม่มีใครหน่วงนะ ไม่มีใครหน่วงนะ
อ่ะมันไม่หน่วงแล้วเหรอ
เอากูเดินออกมาไม่หน่วงนะเนี่ยเลื่อนเลยเนี่ย
คอมมันปรับตัวอะไร หมดเลย
คอมแรงอ่ะ
กูใส่ shader ไปด้วย
สวัสดีครับ
เฮ้ยไก่แจ้บินได้เฮีย
กูก็ใส่เทรดเดอร์อะ
ไก่แจ้บินได้
เอ้ยอันนี้
ไป
stream อยู่ปะเนี่ยเดี๋ยวผมออกไปเลย
คืนนี้นะไปไอ้นั่น
ไก่เข้ามาในดีปะ
ไอบีครับ ไอบีเข้ามาทำไมครับ
กูขอ save ก่อน
ไก่แจ้บินได้
เอ้าก็มึงไม่ได้อยู่ห้อง stream อะครับผมไม่รู้อะครับเดี๋ยวผมไปเลยนะครับ
อ๋อโอเคครับไม่เป็นไรครับ
อ้าว
เมื่อคืนคนดังมาอ่านแชทผมนะครับคนดัง
<laughs>
อ่านดิเฮียไม่เห็นตาวะ
ออกเลยมันออกเลยไอ้จ๊อบติดสถานะอะไร
ที่สถานะกินน้ำอยู่
ไก่บินไก่แจ้
กินน้ำนี้
ไก่แจ้ตีกู แป๊บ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 
เมื่อคืนคนดังไม่อ่านแชทผม
กูจะใส่กระโปรงหรือว่าใส่อันนี้ดีวะใส่กระโปรงดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ยช่วยกูด้วย
เออเป็นผู้หญิงดีกว่า
โอ้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ช่วยกูด้วย กูติดกูโดนล็อกเนี่ย
ของมึง
โอ้ไม่ ตายยากนะประเด็น
ตั้นกูว่าไข่มันเกิดแล้วว่ะ
เออตายทีแค่แม่งเดินไปไหนไม่ได้เลยว่ะ
นี่
ดูดิท่านผู้ชม เต็มไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ผสมพันธุ์เพิ่มแค่นี้มันน้อยไปยังไม่แหลก
ใช่มันยังไม่แหลก
ตายตาย
มึงว่าอะไรนะ
ขอแบบเครื่องระเบิดอะ
เครื่องระเบิดเลยเหรอ
ปั๊มเพิ่มดีปั๊มเพิ่มปั๊มเพิ่ม
โอ้ my PC
ไม่แล้วใครบอกว่าไม่เกี่ยวกับไก่พวกมึง
โคตรแม่มึง
มันไม่เกี่ยวอะไรกับไก่พวกกูเลย
โอเคตามนะครับ
เออ
เห็นไหมเนี่ยอาพิชาฟาร์มจ็อบเนี่ย
มันก็วิ่งได้ปกตินะมันก็ลื่นนะ
ก็ใช่ไงแต่
เออ
กูให้พูดใหม่
มันมีหน่วงนิดๆนะ
กูให้พูดใหม่
ประมาณ10 เฟรม
อภิชาติฟาร์มจ็อบ
โอ
โอ้ย้เหี้ยอะไรตายต่อหน้า
ย
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไอ้ต้าเห็นไหม
กูเดินไม่ได้
เออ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 
ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมีพายุมันมีอาณาเขตด้วยนะ
เบี้ยวอะไร
โอ้ย
มันมีอาณาเขตด้วยเอ้ยเรือมันขยับได้เนี่ย
ยิงเอ้ยยิงตายอยู่ยิงตายอยู่ยิงตายอยู่
ยิงได้ยิงได้ยิงได้
ยิงตายอยู่ยิงตายอยู่ตาโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ได้เวลไหม
พ่อมึงเหลือเกินไม่ไปละกูหนาวตายแทน
แอมนะอัพเลยได้ไหม defense
ไอ้ไก่แจ้น้อยลงเหรอวะเนี่ย
ไอ้เชี่ย defense 20เลยเหรอวะอัพ skill เนี่ย โอ้ defense 16อ๋อ
อ๋อเหลืออันนี้เหรอเนี่ยที่กูยังไม่เวล8
อัมเดอะโชเฮียไม่รู้อ่านไม่ออกน่าจะอึดขึ้นมั้งท่านผู้ชม
เมจิ เมจิกูยังไม่มีเลย
มาละกูไปลาดเรา
อัพอะไรดีวะ
กูไปลาดเราต่อละ
อัพอันนี้ดีกว่า เอจริง
แต่ถ้าเดินไปโง่ๆน่าจะมีตัวที่มันต้อนรับกูเต็มไปหมดมีรังผึ้งอยู่บนนี้ด้วยท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยมีรังผึ้ง
ไม่มึงก็ฟาร์มไก่แจ้ดิเนี่ยมันออกไข่เต็มเลยเนี่ยมึงก็ปั๊มมันเพิ่ม
แอมกูเจอคำกู แอมกูเจอคำนี้อันกูอ่าน
กูช่วยเอง
อะไรนะแน็ก
เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนทีนี้
กูเจออันกุราน
ถุย
กูว่าต้องปั๊มไก่ก่อนเอ้ยตั้นกูได้ไข่พิเศษมาเอาไปดิ
จะไปไหมรอพวกมึงก่อนได้นะกูไปฟาร์มก่อนฟาร์มเวล
เอาดิ เออไม่ต้องรอกูหรอกไปเลยไป
ไอ้ตั้นอยู่ไหนวะเอา
ไม่ได้บอ
เลยไปเลย
ไข่พิเศษไปไข่พิเศษไข่พิเศษ
กว่า
ไอ้เจ้าตัวมันโหดปะโทรอ่ะ
อ่า โอเค
ก็ไม่เท่าไหร่นะถ้าเรายิงถูกมุมอะ
ยิงหัวมันตายไหมล่ะยิงหัวมันอ่ะ
ไม่ติดสักตัวเลย เราไม่ต้องใช้ซีดก็ได้เพื่อนถ้ามันเยอะเราก็แค่ฆ่าทิ้ง
ไปดูเรือ มีซอมบี้เกิดปะ
ไม่มันยังไม่พอมันยังออกไข่ช้าอยู่เลยนะ
เฮ้ยตัวพิเศษว่ะ
ใช่ใช่เราต้องปั๊มเยอะ
กูเจอตัวพิเศษว่ะ
เรา
แต่ยิงไม่เป็นไรวะ
โอ้โหถ้าไก่มันตีได้ยกฝูงมันก็ชิวเลยวันนี้
ยกไก่ไปตีมังกรแม่ง กูน่าจะใช้ของนี้ได้นะ โอเค
เอาไก่ไปตีอะไรนะ
ตายตายตาย
ตีมังกรน้ำแข็ง
มังกร
เฮ้ยตัวเต็มเลยวะ
มันใช้100กว่าตัวเห็นไอ้ตั้นว่า
แถวนี้
ใช่ร้อยตัว
แถวนี้มีเวสโตนเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มี
มีเหรอเวสโตนะ
ลูกมีก็ว่าบ่มี
เฮ้ย
ไม่มีไม่ใช่เหรอวะ
กล่องไหนไม่รู้กล่องไหนไม่รู้มีแต่กล่องไหนไม่รู้
เวสโตน
มึงได้ยินเสียงป่ะได้ยินเสียงป่ะ
ใช่
นี่อะไร
ไม่ได้ยิน ร้านนี้มันใครอ่ะ
เฮ้ยตัวอะไรบินอยู่บนบ้านวะเฮ้ย
อ้าวทำไมกูไม่ได้เวลอ่ะ
เจอเกาะ
มึง
ทำตัวผมเจอเกาะ เกาะมันลอยอยู่ในน้ำอ่ะ
โอ้โหรักรักกันรักกันรักกันนี่จะเอาได้ลง
ไปเอายังไงวะ ถ้ากูเบื่อจังเวลตกไปข้างล่างเนี่ย
เออตกน้ำนะน้ำแม่งยังหนักเลย
เฮ้ย silver เกาะ silver เกาะ silver
ไม่คือตรงนี้กูฟันทิ้งไม่ถ้าตรงนี้กูฟันทิ้งแล้วไอ้ตรงโน้นมันจะฆ่ากูไหมอะ
ไหนอะไม่มีใครรอ ทันเลย หืม
เฮ้ยอะฮะ
<laughs>
อะไรอะไรอะไร
ตาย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 
เฮ้ยดอกอะไรไม่รู้ดอกตา ฟันทีตาย
ยังไปพกตามันอันนี้เขาอ่ะเซนเขาอ่ะ
สเปกเตอร์สเปกเตอร์โบชาร์มานา500อีกแล้ว แม่เสียงโคตรดังเลยอะเสียงเชี่ยนักหนาเนี่ยฮะเดี๋ยวกูตบตีนแตกเลย
เออเฮ้ยเน็ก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 ช่วยกูเน็ก
ได้เกาะ silver แล้วท่านผู้ชม
ช่วย มึงฆ่าไก่มึงทิ้งดิ
โอ้ยกูหน้ามืดกูหน้ามืดยิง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 
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ใส่ได้ไหมเกาะ silver หรือเกาะเหล็กวะ
บ้านอยู่ไหนเล่า
ที่เดิมอ่ะกูเก็บหมดละไอ้ควายเอ้ย
ไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อเล้าไก่อะนะ
เออ
กูเข้ามาในบ้าน
เอ้ยเอ้ยมันมีไก่ตาเหล่ด้วย
ไก่ตาเหล
ไก่ตาปูดอะ
เออไก่ตา
นี่ไง silver เกาะกางเกง silver ว่ะเฮ้ยเท่จัด เป็นชาร์จด้วยนะ
เพราะมันตีทีละเป้าหมายอะมันไม่ Full AOE เลย
เมื่อไหร่ไก่ห้าตัวมันจะโตยกคอกวะมาละสามตัว
เอาอย่าเต็มไปหมดเลยวะ
แม่มึงเก็บไข่ปลูกด้วยดิเอ้ยไม่ใช่
เอาค้างค้างค้าง
ด้วย
ไก่เนี่ยนะ
เออ
เก็บมาปลาอะ
เออเอามาปาดิจะไม่เปลี่ยนสี
อย่าปาในเล้าด้วยมันตีกันนัวในเล้าอ่ะ
จะได้ไม่เปลี่ยนสีแต่ถ้าไข่พิเศษเอาไปปาด้านนอก
ไม่มึงอย่าฆ่ามึงอย่าฆ่ามันน้อยเกินไปไก่อ่ะมันยังไม่แหลกเลย
อย่าฆ่าอย่าฆ่าแน็กแน็กประชากรจะหมดแน็ก
ยังไม่แหลก ไอ้แถวแถวนี้มีลาวาไหม
มีเอามาทำอะไร
แต่
ก็รู้อยู่
แน็กแน็ก กูไม่ค่อย
มันยังไม่แหลกเลยมันยังเครื่องไม่ระเบิด
ทำอะไรครับ
ต้องรอเครื่องระเบิดก่อน
ใช่ใช่ใช่
ต้องการอะไร
ยังชิวๆอยู่เลย
What do he ใครทำทางอะไรเนี่ย
ฮะ
ทางตัวสลัดใช่ไหม
<laughs> กูเคยไปบอลลูน เคยไปเที่ยวบอลลูนมา
เสียงดังไหมวะเสียงกูดัง
มีใครมีเหล็กบ้างเนี่ยมีว่าไม่มีจะลงไปขุด
มีเจ็ดก้อน
ต้องลงไปเหมืองมาดิ
มันมี7ก้อนเนี่ยพอใช้แล้ว
<laughs>
มีอะไรนะ
7ก้อนนี่เฮีย
มีเหล็ก7ก้อนพอใช้แล้ว
มี เจ็ดต้นพอใช้แล้ว
เดี๋ยวไว้ตั้ง
พ่อ
อะไรอะไร
นี่ตัวพิเศษ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้เปิดเฮ้ยอันนี้อยู่ในไลฟ์
เฮ้ย
โยนมาดิโยนมาดิโยนมาดิ
ติดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อคลิกขวาก็คือกันได้เลย อ๋อโล่อันนี้มันไม่ต้องใช้เวลเหรอ
ใช้ดิ โล่โล่ขาวใช้เวล ไอ้ปล่อยซอมบี้เข้าบ้านมัน
ไม่ใช้อ๋อไอ้โล่ที่มึงคราฟทิ้งไว้ในกล่องอะ
ไก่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 ช่วยฉีดหน่อย
ไอ้แจ้ไม่ทำงานเลยวะ
<laughs>
เก็บของแล้วนะเก็บของก่อน
แล้วสมาแห้มึงเป็นเรือคนเดียวอะ
นอนไปนอนไปนอนกูอยาก save อะตอนเนี้ย
กูอยู่เรือโจรสลัดตอนเนี้ย
นอนนอนนอนใครไม่นอนเป็นเกย์
ตอนนี้นอนกันเหรอ
ไม้หมดเหรอวะ
นอนนอนนอนใครไม่นอนเป็นเกย์
เฮ้ยนอนก็นอนนะ
กูอยากจะนอน save ไว้ตรงเนี้ย แล้วก็แบบค่อยออกไปพรุ่งนี้
จะฟาร์มสักหน่อย
อ๋อใครโดนอะไรอะใครโดนไคจูอะไอ้แพ็คโดนเรียบร้อยแล้วไอ้แพ็
ตาย
คโดนลูกไก่มึงอะตั้น
ใช่เหรอไก่กูไม่ได้
<laughs>
เออ
นี้ หนึ่งสองสามครบทุกตัว
ไม่ใช่ไก่กูนะไก่กูนั่งหมด
มาครับนอนนอนนอนชั้นสามชั้นสาม
ใครไม่นอนเป็นเกย์
กูนอนแล้วว่าโทษเทโทษเท
กูอยู่บนที่นอนแล้วเนี่ย
เตียงบนสุดของกูนะเตียงสุดขวาสุดอะ
กูเตียงแดงว่ะ
กูเป็นเจ้าของบ้านกูนอนไหนก็ได้
หุบปากตั้นรีบมานอน
<laughs>
อ่ะเช้าละ
อะไรเช้าแล้วเหรอ
ทำไมตื่นเช้ามาหนาวเนี่ย
กูก็หนาวอ่ะอยู่กลางทะเลนะ
อ้าวทำไมอ้าวทำไมกูนอนกันสองคน
ไม่กูร้อนว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปลาหมึกลอยได้
ปั๊มประชากรต่อ
อ่าสวัสดี
แก่แม่งในกล่องอะทำเมเนตหรอก
โอ้ยแบนเน็ตไอ CHAMP ค้าไว้10กว่าสแต็กอะไปหาดูเอา ของด้านล่าง
จะหมดแล้วแหละ
ยังไม่ได้ใช้เลย ว่าจะเอาเกวียนไปจับ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงไอ้ CHAMP ครับใหม่ว่ะ
ไม่ได้
ครับอะไร
ไอ้ CHAMP ครับใหม่ CHAMP ครับใหม่ละ
เฮ้ยครับใหม่ครับอะไรอ่ะ
มันอยู่ไหนเรา
แบนเดดนี่ไง
อ๋อครับไปละ
แหลก
คือมึงอยู่ไหนล่ะนี่ตอนนี้นี่
ฮาร์ด
กูอยู่เรือโจรสลัดว่ะจะไปตีโทรไหมแน็ก
โอ้โห
โทรเฮียอะไรยักษ์ตาเดียว
นะเอาตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวมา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 
เดอะอะไรเนี่ย อ๋อ
มันเป็นแหล่แห่งชนิด ที่แจ้ของคาบเยอะใช่ไหม
อุ้ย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 
มีวิธีได้ชิ้นแบบตรงๆปะ ขุดแล้วชิ้นได้100%ไก่ทำห้า
แมเนจ แมเนจ ไม่เอาได้เลย อันบนเหรอ อ๋อมันจะแตกได้แค่16อันน่ะ งั้นก็โอเค
อ๋อ
ไปเมื่อใดก็บอกนะเด้อ
ได้
แชมป์มึงกลับมายังอ่ะ
แป๊บแป๊บ ตามก่อน
อันนี้กูได้ใส่ได้แค่เกาะโซ่ตอนเนี้ยแค่เกาะโซ่พอละ
เฮ้ย
ก็ใส่ ไอ้อันนี้ดิหินดิ ไม่ใช่หินใส่แบบเนี้ย
เหล็กใส่ไม่ได้เหล็ก defense 8กู defense 4
ไก่ไง
โอ้เวลเต็มเลยว่ะขอเก็บเวลกัน โลภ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 
โตมาละอร่อยนะเพื่อน
โล่
โอ้เวลขึ้นรัวๆเลยว่ะ15เวล
ลาบอร่อย ตัวนี้เวลเลือด40เองเหรอถ้าฆ่าตายมันจะได้เวลเท่าไหร่เนี่ย
มึงก็ลองฆ่าดิมันมีฉีดมึงนัดเดียว
เออรอค่าดู
แม่เต็มบ้านเต็มเมืองไปเร็วๆดิอยากไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหอกอย่างโหดเลย
มีที่อะไรแปลก
กูได้หอกใหม่ว่ะ กูได้หอกใหม่เว้ย
เปีย
ๆลองดู
เป็น spear หรือ lance วะแชมป์
ฮะ
spear หรือ lance
ของใครของกูอ่ะ
ซึ่งมันแตกรังหรือว่ายังไงเนี่ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรเรืองแสงอะ
โทษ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 
อ้าว เอากูหลุดเลย
โอ้มาซัมเมอร์แฮด
เอากูหลุดได้ไงใครเตะกู ไม่ต้องตกใจครับ เพราะว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละ
What the hell
มันเป็นที่เปิดเซิร์ฟฟรีเนาะต้องทำใจแหละ เราไม่ได้เสียตังค์ถ้าเสียตังค์เนี่ยน่าจะไม่มีปัญหา
อันนี้บ้านใครเนี่ยใครสร้างบ้านไว้ตรงนี้เนี่ย
ใครสร้าง
<chuckles>
มีเออใครสร้างบ้านไว้อะ
ไม่ใช่โครงบ้านโครงบ้านตัวเอง โครงบ้าน NPC ล้อมกับ
ร้องเลยอย่างเงี้ย
อ่า
เฮ้ยทำไมมันนานอย่างวะ มึง loading
นั่นอ่ะแต่กูเห็นมึงยืนอยู่ในเซิร์ฟละ
เหรอ มัน loading Terraria เนี่ย
กูกดซิดดาวกูกดซิดดาวแล้ว
มัน loading Terraria เอามาแล้วมาแล้วมา โอ้ไก่แม่งกระพือปีกรอกันเลยว่ะ
เดี๋ยวไอ้ฟาร์ม
เออฮัลโหลฮัลโหลไปไหนหมดแล้ววะ
นิ่ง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 
โอ้ยแหลกแหลก แม่เย็ด
ไม่ได้แดกข้าวไก่นะครับ
แหลกท็อตอะไรไม่รู้
อ้าว ทำไมค้างกันหมดอ่ะ
ไม่ค้างนะ
ไม่ค้าง
อ้าว ที่หายแล้ว ทำไมค้างหมดเลย
ไม่ค้าง
กูค้างไง แม่งนิ่งกันหมดเลยว่ะเป็นหุ่นเชิดเลยเนี่ยอ้าวกินน้ำก็ไม่ได้ ทำอะไรก็ไม่ได้ เข้าใหม่ก่อน
เหล็กอยู่ไหนวะ
ถ้าเห็นนิ่งๆอ่ะ
กูเหล็กเก็บไว้ไหนวะ
แต่ว่า ลองเข้าใหม่แล้ว ลองเข้าใหม่ดู
ลักออฟซีลักออฟซีกูทบฟอลลิ่ง
ไม่มีปัญหาอะไรวะ ยังไม่ได้เข้าเซิร์ฟเลย เสียงนกมาก่อนเลย เฮ้ยมันเป็นอะไรเนี่ย ฮัลโหลอยู่กันไหม
อยู่เพื่อน
อยู่
อ๋อโอ้ทำกูจะเสียหมด ในมอด loading Terraria นานยังวะ
เออของกูก็เป็นตอนนั้น ตอนเมื่อกี้เลย
เป็นอะไรเนี่ยเน็ตก็ไม่มีปัญหาท่านผู้ชม
ท้องสามเอ็มลองเลย
มาละมาละมาละ
แต่มึงยืนอยู่ในเซิร์ฟอยู่นะ
มึงไปตีทัวร์แล้วเหรอ
ยังเลย
ยัง CHAMP เข้าเซิร์ฟไม่ได้ตอนนี้
เนี่ยมันนิ่งกันหมดเลยเนี่ย
เอากล่องค้างเอา
อ๋อได้
นิ่งอะไร
ขยับแล้วขยับไอ้ตาขยับแล้ว
กูขยับได้เลย
ไอ้จอมันนิ่งอะไรอ่ะ
ไม่กูไม่นิ่งกูไปทำอย่างอื่นมากูเลยนิ่งกูไม่ได้เล่น
เฮ้ย เออเป็นอะไรเนี่ยฮ่า
ก็ไม่มีทางออกเลยเพื่อน
เห็นมึงปิ๊งเปล่า
ไอ้ปิงเน็ตเต็มขีดแล้วเนี่ย
กูตกหลุมหลักควาย
เนี่ย มันก็ขยับนะ
ไม่มึงอะนิ่ง CHAMP
เออมึงอ่ะยืนที่เปิดในเซิร์ฟเลย
นี่เหรอ
มึงอะนิ่ง
เอออันนี้งงนะ
โอ้โหฟาร์มไก่กูโคตรลื่น ลื่นหัวแตกเลยวะเนี่ย
รีบพ่อรีบ
จริงจริงจริง อ้าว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 
โอ้ไก่เยอะจังวะไอ้เหี้ยกูจะฆ่าไก่ละ
เฮ้ ย ก็อย่าฆ่าอย่าฆ่ามันลื่นหัวแตกอยู่ตอนเนี้ย
อ้าว อย่าฆ่ามันไม่ได้แหลกเลย
กูออกไปข้างนอกละ
พ่อ มันแหลกไอ้ควาย
เออเนี่ย
ก็อย่ามาตรงนี้ดิ
อ้าวนี่กูเด้งเลยเนี่ย
โอ้โหเด้งได้ไงเนี่ย
อ้าว
ไม่รู้เนี่ยเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
กูละเด้งเพราะอะไรกูรู้ละ
อืมอย่าเข้าใส่กูนะ
ใคร ใครมีท้องสามมาบ้างวะ
เฮ้ยแม่งปัญหาเยอะจังวะไอสัตว์เมื่อวานยังไม่มี
ไอ้ตั้นไอ้ควาย
พวกกูยังไม่หลุดเลย
แม่งเลี้ยงไก่ทีแม่งเด้งเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
เอ้ยกูสั่งโจมตีแน็กละ
ไม่เกี่ยว
ไม่
กูยังไม่หลุดเลย
กูสั่งโจมตีแน็กละ
เนี่ยเสียงมันมาก่อน
มันไม่ตีกูนะมันตีใครอะ
เสียงมา
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเอา
ก่อนเลยวะ
follow กู follow กู
ไก่ จ่าฝูงไก่มาไว้ในรังละ
ไอ้ CHAMP มาอยู่นิ่งตอนเนี้ยกูเห็นไอ้ CHAMP ยืนนิ่งๆเลยตอนเนี้ย
เออไอ้ CHAMP มานิ่งคนอื่นเขาวิ่งหมดเลย
เออ คือมันยืนเอ๋อเลยเข้าใจปะ
ยึดเออเฮียมึงดูในไลฟ์ดิ
เฮ้ย เฮ้ย
loading Terraria 3-4 รอบแล้วเนี่ย
ตัวอะไรตีกู
อ้าว
เฮ้ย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 
อ้าว ไอ้จ๊อบมึงเห็นไหมมึงเห็นไหมมันทรยศมึงเห็นไหม บอกแล้วอย่าเลี้ยงงูพิษ อย่าเลี้ยงงูสิง ให้เลี้ยงงูจงอาง
ของใครวะ
ของไอ้ตั้นเลยดิ
เฮ้ยของใครวะ
ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม
มีมึงกับไอ้ตั้นน่ะเลี้ยงไอ้เหี้ย
ขอออกไอก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่กู โอ้โห
อ้าว
ไอ้
เออ
เอ็กไม่ได้ออก OBS
มึงอะเลี้ยงกันอยู่สองตัวไอ้สัส
มึงดูแลหน่อยไอ้น้อง
เฮ้ยดูแลหน่อย
ฆาตกรต่อเนื่อง
อ้าว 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 ไม่ไหว
แม่ ง
กูไม่ไหวไรเฮียไม่หายเนี่ย
เล่นแล้วมั้งวันเนี้ย
มึงรีเกมเลยรีเกมเลยรีเกมรีเกม
โอ้ยเฮ้ย
เล่นแล้วมั้งวันนี้เนี่ย
เฮ้ย
ขอให้ขอยัน
แย่ละ
ไอ้เฮีย
ของกูก็เริ่มไปละของกูเริ่ม
มันติด มันติดปากท่านผู้ชมเข้าใจเนาะ
กูเปิดกล่องไม่ได้แล้วล่ะ
โคตรชิลโคตรชิล
เข้าใหม่เลย
เดี๋ยวกูเปิดโหมด power ก่อน เปิดโหมดแบบ จัดเต็มก่อน
<laughs> เปิด CPU เต็มแม็ก
กูเปิด CPU เต็ม max เลยตอนเนี้ย
โอ้
โอ้โหเพชร
อุ้ย ลื่นจังเลยลื่นจังเลยโอ้โห
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
ใครครับนี่
อ้าว สวัสดีครับ
frame rate แม่ง 40กว่าเฟรมนี้
ไป
ไม่รู้อ่ะใครไม่รู้
วิดีโอ
แต่ที่แน่ๆจะเข้า
ยี่รั่ว
อี
เซิร์ฟได้ตัวไหน
เอาไปเก็บดิเหี้ยไก่อ่ะ
ไก่ไก่เอ๋ยไก่จ๋า
กูจะบ้า
อะไร
เดี๋ยว
มันคือเขตห่วงห้าม
เขตห่วงห้ามเฉยเหี้ย
กูใส่กระโปรงก็พอแล้วไอ้เหี้ย อย่าให้กูหาลาวาเจอไอ้เหี้ยแค่นั้น
ตอนนี้กูเหลืออะไรที่ไม่แปดเนี่ย
อย่าให้กูหาลาวาเจอไก่
เฮ้ยกูได้อีกตัวแล้วโอ้โหหกตัวเรียบร้อยตอนนี้
มาละมาละ หน้าจอจะดูแบบแหว่งๆหน่อยเนาะเพราะว่ากำลังเข้า RL
โอ้ยไม่หน่วงครับไม่หน่วงครับเก็บไข่
ไอ้คนพูดไม่หน่วงเนี่ยมันโอ้โหไม่รู้อะ
กูอยู่นี่กูยังแหลก
แต่กูหน่วงไง ไอ้แน็กยังแหลกอะกูก็จะเหลืออะไรล่ะ
ยังไม่หน่วงเลย กูเล่นโน้ตบุ๊กกันนะเนี่ย
เนี่ยกูเลยเก็บไข่อย่างปกติเลยเนี่ย
หรือว่ามาทำพี่พว
เนี่ย
ปั๊มประชากรเพิ่มเว้ย
กกูวะ
เออต้องปั๊มประชากรเพิ่มนะ
เฮ้ย
โคตรดี
เฮ้ยกูเจอตัวต่อว่ะเจอต่อหัวเสือว่ะพวกมึง
ฮะ
เตรียมตัวตายนะ
ผมติดตามค่ะ
ฮะผมติดตาม
ยังไงวะ
ผมติดตามค่ะ
ค่ะ
ผมก็ติดตามพี่เหมือนกันค่ะ
ไอบีป่ะ
มาร์คมาร์คมาร์คยูเหรอเนี่ยมันชื่อมาร์คยู
กูว่าใช่ไอ้เหี้ยไอ้บีแน่นอน
มาร์คยู มาร์คยูมันชื่อว่ามาร์คยูเพื่อน
เฮ้ยมันอยู่ใน biome jungle ไม่ใช่เหรอวะทำไมมันร้อนวะ
ไม่เนียนเลยนะเพื่อนไม่เนียนเลยไม่เนียนไม่เนียนเลย ไม่เนียนเลยนะ
มันชื่อว่ามาร์คยูเพื่อน
ผมติดตามค่ะมันคืออะไรนะ
ตอนนี้ไข่หมดแล้ว ข้าวไม่ขึ้นเลยมึงดูดิตั้ง
โอ้ย
ขอบคุณที่ติดตามครับ
เหมือนจะเด้งเลยว่ะพวกมึง
กูละทิ้งละ
มาละมาละ
ข้าวไม่ขึ้นเลย
แล้วก็ชอบไปยืนตรงนี้เนาะมันก็รู้มันแหลกเนาะ
เออ
เข้ามันอยู่ตรงนี้ไอ้ควาย
เออกูเข้ามาก็อยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
โอ้โห มันก็ยืนไม่ดี
ข้าวมันไม่ขึ้นแล้วตอนเนี้ย
สั่งโจมตีแม่งเลย
มา
ข้าวไม่โตเพราะมันโตไม่ได้แล้ว แหลก
เฮ้ย
โอ้ไม่พีซี
ทำไมเข้านานจังวะ
นานดิไก่สักพันตัวตอนนี้
กูจะไปอยู่อะไรเหี้ย <laughs> กูอยู่สักอีก100 บล็อกอ่ะ
หาลาวาของมึงได้ปะ
แต่มันก็เล่นได้นะเว้ยมันไม่ใช่มันแหลกอะไรขนาดนั้นมัน
กูขอละ
มันเล่นได้แต่กูเข้าไม่ได้เนี่ยมันคือ
ก็ได้
มึงพูดใหม่
อะไรเนี่ย
อ่ากูไม่รู้กับมึงแล้วอันนั้นน่ะ
อีกกูยังลื่นอยู่เลย
เออ
เนี่ยมัน loading นานเลย
เออเข้ามาแล้วไอ้ CHAMP
เออสมาแหบไปเรียนเด้อ
ไอสัตว์เดี๋ยวกูตีไข่ไก่หมดแล้วอะ
ตีไข่แตกแม่มึงเนี่ย
ไม่สามแฮดแฮดแฮดสามแฮดแฮดแฮด
โอ้อีกแล้วครั้งหน้า loading Terraria อีกแล้วไอ้เหี้ย
คือลาเรียอะไร
ไอ้เดี๋ยวกูดันตัวให้กูดันตัวให้
เล่นไมน์คราฟ
ดันตัวสั่งไก่โจมตี
ไม่ได้เกี่ยวกับคอมผมละไม่ได้ละไม่ใช่ละ
<laughs>
ไม่ใช่ละ เน็ตก็ดีเนี่ย stream ยังดูได้เนี่ย stream ยังลื่นปื้ดลื่นปื้ดเนี่ย
เอ้ย พวกกูยังไม่เป็นไรเลยจริงๆแล้ว
แล้วทำไมเซิร์ฟมันเป็นหา
เออ
กูเลยตั้งเลย
เหนียวเลยเนี่ย
ไม่น่าเกี่ยวกับเซิร์ฟนะ เซิร์ฟว่าดีนะเซิร์ฟค่อนข้างที่
จริงดิทำไมกูเข้ายังไม่ได้อะ
อืมว่ามีเซิร์ฟดีเลี้ยงไก่เป็นพันตัวไม่เป็นไรเลย
กูเข้ามาละ กูเข้ามาละ เนี่ยมันนิ่งหมดเลยเนี่ย
ไม่นิ่ง
โอ้โหมือนี่
เอ้ยมานอนดิมานอนดิใครไม่นอนเป็นเกย์
ขึ้นบ้านเลยขึ้นบ้านนอนเลย
อยู่บนบ้านไอ้ควาย
โอ้
พร้อมพร้อมนอน
ย
แป๊บแป๊บแป๊บกำลังขึ้นบ้านไอ้ CHAMP เลฟอีกแล้ว
กูบอกว่ากู บอกว่ากูขอนอนทีเดียว
ออกทำไมเนี่ย แชมป์เนี่ย
บอกว่ากูขอนอนทีเดียว
แป๊บ
save แล้วก็ไปกันเลยทุกคน
ก็มันเล่นไม่ได้เนี่ย